กูอยากเป็นนักสืบอะต้องทำไงวะ มึงต้องเป็นคนช่างสังเกต ยังไงวะ อะ อย่างสัตว์สามตัวเนี่ย มึงว่าตัวไหนแข็งแรงสุด มันก็ต้องเป็นควายปะวะ ผิดแล้ว เอ้าทำไมอะมึงไม่ได้สังเกตเลยเหรอ ว่าหมูอะมันแบกลาแล้วก็ควายอยู่ เออ จริงด้วย แบบนี้หมูก็แข็งแรงสุดดิ ถ้าอยากจะเป็นนักสืบมึงต้องช่างสังเกตมากกว่านี้นะ อะ อย่างหมาสามตัวนี้ ตัวไหนอันตรายที่สุด ตัวนี้ ถึงมันจะถูกล่ามโซ่ แต่โซ่มันขาด แสดงว่ามันสามารถวิ่งมากัดเราได้ มึงเริ่มสังเกตเยอะขึ้นแล้วแหละ แต่ก็ยังผิดอยู่ดี ทำไมวะ เห็นเศษโซ่ตรงนี้เปล่า หมาที่กัดโซ่จนขาดอ่ะ มันคือไอ้ตัวนี้ โห กูไม่ได้สังเกตไปได้ไงวะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร มึงลองพยายามดูอีกข้อนึง อ่ะ มึงว่าลุงคนเนี้ย เขาทำอาชีพอะไรมาก่อน อืม อ๋อ เขาเป็นพระไง นี่ไง รอยห่มของจีวรยังอยู่เลย เก่งมาก แต่มีอยู่อย่างหนึ่งที่มึงไม่ได้สังเกต อะไรวะ มึงลองกลับไปดูคลิปนี้อีกรอบ ว่ามีอะไรที่มึงพลาดไปหรือเปล่า กูอยากเป็นนักสืบอะต้องทำไงวะ มึงต้องเป็นคนช่างสังเกต ยังไงวะ อ่ะ อย่างรูปพวกนี้ รูปไหน ราคา ยี่สิบบาท โห มีแต่รูปแพงๆทั้งนั้นเลย เออ แต่รูปนี้น่าจะราคา ยี่สิบบาท โอ้ย รูปนี้ ยี่สิบบาทกูยังไม่ซื้อเลย นี่ต่างหาก ขนมข้าวเกรียบ พี อาร์ ราคาแค่ ยี่สิบบาท เอ้า มีรูปเล็กๆตรงนี้ด้วยเหรอวะ ก็บอกแล้วไง มึงต้องช่างสังเกต มองหาสิ่งต่างๆที่ซ่อนไว้ให้ทั่วๆก่อน อย่างสามคนนี้ ใครขโมยของจากเซเว่น คนนี้ถือขนม คนนี้ถือผัก คนนี้ถือทอง เออ กูว่าคนนี้ว่ะ เพราะว่าขนมมันมีขายที่เซเว่น แล้วอีกอย่างกูว่าคลิปเนี้ย ขนมข้าวเกรียบ พี อาร์ เป็นสปอนเซอร์ว่ะ กูเลยตอบขนมไว้ก่อน สังเกตเห็นแล้วสินะ ไหนๆก็รู้แล้วนี่ว่าใครคือสปอนเซอร์คลิปนี้ งั้นข้อสุดท้าย มึงว่าขนมซองไหนเป็นของปลอม โอ้โห โคตรง่ายเลยมึง ซองนี้ไง มีแต่ภาษาอะไรก็ไม่รู้ โลโก้ก็มั่ว มึงแน่ใจนะ เออ ยังไงก็ซองนี้ มั่นใจเกินไปแล้ว ผิดเหรอ ผิดได้ไงวะ มึงเคยเห็นขนมข้าวเกรียบรสแอปเปิ้ลเหรอ อ๋อ เออว่ะ ของปลอมทุกอันเลยนี่ ของจริงต้องเป็นรูปมะเขือเทศ แล้วมึงรู้ไหมว่าในคลิปนี้มีอะไรที่มึงพลาดไป รู้รู้รู้ ลายที่เสื้อของมึงอ่ะ มันเปลี่ยนตลอดเลย แต่มึงอ่านไม่ออกใช่ไหม เออ มันต้องอ่านยังไงวะ มีแต่นักสืบเท่านั้นแหละที่จะรู้ กูอยากเป็นนักสืบอ่ะ ต้องทำไงวะ มึงต้องเป็นคนช่างสังเกต ยังไงวะ อ่ะ อย่างเหรียญสามเหรียญเนี่ย เหรียญไหนคือเหรียญที่บอกว่าเป็นอันดับหนึ่ง เอ๊ะ ทุกอันเป็นหมายเลขหนึ่งหมดเลยนะเนี่ย แต่เหรียญที่น่าจะเป็นอันดับที่หนึ่งก็น่าจะเป็นเหรียญทองละมั้ง ผิดแล้ว มึงไม่ได้สังเกตเลยเหรอ ว่าเหรียญทองอ่ะ มันเขียนว่าอะไร อ๋อ นี่มันหนึ่งเลเวล หมายถึงพวกเริ่มต้น ใช่แล้ว ส่วนเหรียญสีฟ้าก็เขียนว่าหนึ่ง trash หมายถึงขยะ ที่ถูกก็คือเหรียญสีแดงที่เขียนว่า number one บอกแล้วไงว่ามึงต้องช่างสังเกต ลองดูอีกข้อหนึ่งนะ มีประตูอยู่สี่บาน มึงว่าบานไหนเป็นประตูที่ปลอดภัยที่สุด บานแรกเป็นดงหนาม บานที่สองคือเสือที่เพิ่งกินอิ่ม บานที่สามคือสิงโตที่ไม่ได้กินอะไรมาหนึ่งเดือน และบานสุดท้ายคือกองขยะ แต่ก่อนจะเลือกบานประตู กูจะให้ขวานมึงหนึ่งเล่ม อืม เสือที่กินอิ่มแล้วอาจจะไม่ดุมาก แต่ก็ยังเป็นเสือ ส่วนกองขยะก็อาจจะมีสารพิษเป็นอันตราย ไหนๆกูก็มีขวานน่ะ ใช้มันตัดหนามออกแล้วกัน ผิดอีกแล้ว มึงคิดว่าสิงโตมันอดอาหารได้เป็นเดือนเลยเหรอ สองอาทิตย์มันก็ตายแล้ว อ๋อ คือบานนี้ปลอดภัยสุด ว่าแต่มึงรู้ไหมว่าคลิปนี้มีอะไรซ่อนอยู่ รู้รู้คำบนเสื้อมึงอะมันเปลี่ยนตลอดเลย แต่กูอ่านไม่ออกว่ะ มีแต่นักสืบเท่านั้นที่จะรู้วิธีอ่าน กูอยากเป็นนักสืบอะต้องทำไงวะ เคยบอกแล้วไงว่าต้องช่างสังเกต มึงว่าปีใหม่นี้กูไปไหนมา เออ ดูยังไงยังไงมึงก็นอนอย่างเดียวเลยนะเนี่ย มีแต่นอนแล้วก็นอน ใช่ที่ไหนเล่า มึงไม่ได้สังเกตเลยเหรอ ว่ามันมีคำว่านครพนมซ่อนอยู่ตรงนี้ อ๋อ จริงด้วย ไม่ได้สังเกตเลยว่ะ การจะเป็นนักสืบที่ดีต้องดูรายละเอียดให้ทั่วๆ จะหารหัสเปิดตู้เซฟนี้ได้ยังไง เดี๋ยวนะ ขอเวลากูแป๊บ ใช่แปดเก้าหนึ่งเป่า ผิด เออ ตรงนี้มีตัวเลขกลับด้านอยู่ เขียนว่าหนึ่งสี่หนึ่งสอง ผิด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขอกูดูให้ทั่วๆแป๊บ อ๋อ นี่ไง ตรงนี้มีเลขบนกำแพง เขียนว่าหนึ่งสามศูนย์ห้า ก็ยังผิดอยู่ดี เอ้า แล้วมันเลขอะไรวะ มึงไม่ได้สังเกตเลยเหรอ ว่าเซฟมันเปิดอยู่แล้ว จะหารหัสไปทำไม เอ้า แล้วก็ให้กูหาต้องนาน มึงมัวแต่หารายละเอียดเล็กๆน้อยๆ จนลืมจุดสำคัญที่อยู่ตรงหน้าไง เนี่ยข้อสุดท้ายแล้ว มึงว่าเศรษฐีจะต้องเป็นเลขอะไร มีนางเงือก ศิลปิน เก้าอี้ พ่อมด อินทรี แล้วก็อัศวิน มันคืออะไรกันนะ อ๋อ คิดออกแล้ว ขาไง นางเงือกไม่มีขาเลยเท่ากับศูนย์ ศิลปินมีสองขา แต่ถ้ารวมขาตั้งไปด้วยจะเป็นห้า เก้าอี้มีขาเดียวเลยเป็นหนึ่ง พ่อมดมีไม้เท้าเลยเป็นสาม อินทรีเป็นเลขสอง อัศวินมีขาสองข้าง แต่ถ้ารวมขาม้าไปด้วยจะกลายเป็นหก งั้นเศรษฐีที่มีสองคนจะเท่ากับสี่ คำตอบคือสี่ สุดยอด พลังนักสืบในตัวมึงเริ่มตื่นขึ้นแล้ว แก้ปริศนาได้ทั้งหมด แต่กลับลืมจุดสำคัญเล็กๆไปหนึ่งอย่าง อะไรวะ ขาล่มไงล่ะ เพราะถ้ารวมขาล่มเข้าไปด้วยก็จะเป็นห้า โถเอ้ย อะไรวะ เกือบถูกแล้วเชียว ว่าแต่มึงสังเกตเห็นไหมว่าตัวอักษรบนเสื้อกูอ่ะมันเปลี่ยนตลอดเลย เฮ้ย จริงดิ เออ ไม่เชื่อมึงลองกลับไปดูใหม่ดิ กูเปลี่ยนมาสี่ครั้งแล้ว แล้วที่สำคัญมันเป็นคำย่อที่ยอดนักสืบเท่านั้นถึงจะไขได้ กูขอกลับไปดูเสื้อมึงแป๊บ คุณเป็นคนช่างสังเกตหรือเปล่า มาดูกัน อ่ะ อย่างโปสเตอร์หนังสี่เรื่องเนี้ย เรื่องไหนไม่มีอยู่จริง เออ กูก็ดูหนังมาเยอะนะ ไททานิกเนี่ยมีจริง กูเคยดู Adventure Infinity War นี่ก็มี Star Wars ภาคนี้กูก็เคยดู แต่แฮร์รี่ที่หน้าตามันเป็นแบบเนี้ย ไม่เคยดูว่ะ คำตอบคือเรื่องนี้ ถูกต้อง แต่นายยังไม่ใช่คนช่างสังเกต เอ้า ทำไมอ่ะ เพราะว่าบางครั้งคนร้ายอาจมีมากกว่าหนึ่ง โปสเตอร์ใบที่สี่น่ะ มันเด่นชัด จนนายไม่ได้สังเกตเลยไง ว่าโปสเตอร์ใบที่หนึ่งก็ไม่มีอยู่จริง จะไม่มีได้ไง โปสเตอร์เนี้ยกูเคยเห็น ไททานิกที่กำกับโดยภูวลิตโพไพโรจน์เนี่ยนะ มึงแน่ใจนะว่าเคยเห็น อ๋อ เออ กูไม่ได้สังเกตเลยว่ะ งั้นลองข้อต่อไป แต่จำไว้ว่าบางครั้งคนร้ายอาจมีมากกว่าหนึ่ง หนังเรื่องไหนที่ไม่ใช่หนังญี่ปุ่น กูไม่เคยดูสักเรื่องเลยนะเนี่ย แต่กูจำได้ว่าคนนี้ดาราไทย คำตอบคือข้อนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เมื่อกี้มึงบอกกูว่าคนร้ายอาจมีมากกว่าหนึ่ง งั้นแสดงว่ามันต้องมีอีกเรื่องนึง นี่เรื่องนี้กูจำได้มันเป็นหนังไทย คำตอบคือสองเรื่องนี้ นายเรียนรู้ได้ไวดีนี่ แต่ก็ยังตอบผิดอยู่ดี เอาอีกแล้วทำไมวะ ก็เพราะว่าเรื่องนี้มันเป็นภาษาเกาหลีไม่ใช่ภาษาญี่ปุ่น อะไรวะ สรุปคือคนร้ายอาจมีมากกว่าสองเหรอ ใช่ มึงต้องสังเกตดีๆ มาลองดูข้อสุดท้าย ข้อเนี้ยยากที่สุดแล้ว หาชื่อหนังที่ทำเงินสูงสุดในไทย เฮ้ย ไอ้สี่เรื่องนี้มันเคยฉายด้วยเหรอ กูไม่เคยดูสักเรื่องเลยนะเนี่ย มันมีเรื่องที่ทำเงินสูงสุดจริงเหรอ มีดิ ชื่อหนังที่ทำเงินสูงสุด แต่มึงจะสังเกตเห็นหรือเปล่า บาเทอร์ หนังอะไรวะ ไม่เห็นรู้จักเลย อะล็อต ดูทรงก็ไม่ใช่หนังทำเงิน มั้ง เรื่องนี้เหมือนหนังอินเดีย ชื่อ คานอง ขนง ขโหนง อ๋อ เข้าใจแล้ว โจทย์คือให้หาชื่อหนัง แล้วชื่อหนังมันก็อยู่ตรงหน้านี่ไง Brother แปลว่าพี่ a lot แปลว่ามาก monk คือพระ และนี่ก็อ่านว่าขโหนง รวมกันเป็นพี่มากพระโขนง สุดยอด ไม่คิดว่านายจะตอบได้นะเนี่ย แต่แต่แต่ มึงได้สังเกตไหม ว่าคำบนเสื้อกูน่ะ มันเปลี่ยนตลอดเวลา รู้ดิ กูเห็นมันเปลี่ยนมาต้องสี่ครั้งแล้ว แล้วรู้ไหมว่าไอ้สี่คำนี้มันอ่านยังไง เดี๋ยว กูขอกลับไปดูแป๊บ มึงแก้ไม่ได้หรอก เพราะจะมีแค่นักสืบตัวจริงเท่านั้นที่รู้ ในภาพนี้มีลิงซ่อนอยู่ห้าตัว คุณหาเจอกันไหม หากคุณชื่นชอบการ์ตูนของผม โปรดกดไลค์และกดติดตามให้ช่อง Picnic Cartoon ด้วยนะครับ